สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Midnight Flight Horror นะครับผมเป็นเที่ยวบินสยองขวัญนะครับคำเตือนเกมนี้มีการกระโดดและไฟกระพริบก็คือ jump scare นั่นเองเราไม่ต้องกลัวครับอันนี้คือมีแท็กซี่มาจอดที่ terminal อาคารผู้โดยสาร น่าจะเป็นเราโอ้โหลงมา เดี๋ยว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  ตัวเราทำไมเป็นแบบนั้น คืนที่หนึ่ง คืนแรกที่ทำงานที่สนามบิน โอ้ มันเป็นเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะเนี่ย นาฬิกาเริ่มจะเปลี่ยนของคุณมันให้เราเข้ามาที่นี่ทำไม เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนครับ เย้ฮู นาฬิกาตอกบัตรโอเค ตอกบัตร คงที่ คุณต้องเป็นคนใหม่ ฉันต้องการให้คุณอ่านกฎบนผนังก่อนที่คุณจะเริ่ม เนี่ย อันนี้เครื่องยิงจรวดโอเคมันเสียตังค์นะ ปฏิสัมพันธ์ก่อน กฎระเบียบห้ามนอนหลับขยับขณะทำงานเป็นคนใจดีกับลูกค้า มักจะถูกต้องเสมอทำความสะอาดหลัง ตัวเอง มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวขออ่านก่อนอ่านยังไม่จบ ถ้าคุณทำงานกะกลางคืนต้องระวังด้วยนะ การปฏิเสธความรับผิดชอบเราจะไม่รับผิดชอบ ในกรณีที่คุณตาย โอ้โหมันเห็นแก่ตัวชัดๆเลยลงเครื่องบินนี้ มีลูกค้ามาแล้ว เออสวัสดีตอนบ่าย มาดิเพื่อน ฉันต้องการตั๋วหนึ่งโปรดโอเคงั้นนายเอาตั๋วไปนะ แน่ใจนะนั่นมันจะเป็นร้อยสามสิบหกเหรียญ ใส่เงินเข้าไปป้าบ เดี๋ยวนะ อ๋อต้องหยิบเงินก่อนดิ เออ อืมเรียบร้อยขอบคุณ thank you มาเจ๊ เจ๊ จะไปไหนเนี่ย ฉันขอซื้อตั๋วเครื่องบิน ได้ไหม อ๋อทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะผมลืมลืมเปิดเสียงเดี๋ยวเอาเสียงขึ้นก่อน ตายละเล่นเกมผีไม่เอาเสียงขึ้น เออเนี่ย หยิบเงินใส่ โอเค ขอบคุณ มา จะไปไหนท่าน เกิดอะไรขึ้น ตั๋วเครื่องบินละเมื่อมีมีตั๋วเครื่องบินราคาเท่าไหร่ พวกมันคือร้อยสามสิบหกเหรียญโปร โอเค เอาละ ให้ฉันหาหนึ่ง ได้ให้ฉันอันหนึ่งได้ไหม ใส่เงินเข้าไป ปิ้ง เรียบร้อย โอ้ โอ้ย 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 ตั๋วเครื่องบินเพื่อน ใครเพื่อนมึง ร้อยสามสิบหกเหรียญได้โปรด พีซพีซ โอเค บาย ปืนพก เสียเงินแน่นอน ว่าแล้ว มีกล้วยให้ลื่นซะด้วย ไฟฉายอ่ะ ผมว่าไฟสนามบินจะดับไหมเนี่ย มีไฟสาย ไฟฉายเนี่ย เฮ้ย เนี่ย ตรวจค้นคนเข้าเมืองใช่ไหม หืม มีปืนด้วยให้ในสนามบิน สุดยอดไปเลยโบ โบร แต่พนักงานหายไปไหนหมดเนี่ย ฉันขอดูบัตรของเครื่องของคุณได้ไหม จีเพียว อย่า ถูกต้อง เพื่อนๆไปกับการบิน ไปเลย นาย เออ เดี๋ยวลูกค้ามา มา เจ๊ 你要去哪里อ๋อ请跟我看租车เอ้ย ไม่ใช่ ไฟจี <laughs> หรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะ เพลินๆไปกับการบิน ป่ะเสียมา โบร โบร มาเลย โบร มา บัตรมา บัตรมา เร็วๆ เอ้ย ลูกพี่อย่ายืนนิ่งดิ เอ้ย แกคือฆาตกรใช่ไหม หืม ไปได้แล้ว มาเพื่อน เออ บัตรมา บัตรมา โอเค นายไปได้ แล้วเราต้องไปไหนต่อ ไปแล้วไปแล้ว ยี่สิบเก้าวิ หาที่นั่งบนเครื่องบิน หาที่นั่งบนเครื่องบินก่อนขึ้น โอ้โห นี่เราต้องไปด้วยเหรอเนี่ย หืม ไหนล่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 อ๋อเนี่ย อ๋อ นี่คือขึ้นเครื่องแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่านี่คือเครื่อง ไม่ใช่ มั่วละ เฮ้ย ปลดรัดเข็มขัดขณะที่เราขึ้นบิน ไป เราจะไปที่เกาหลีเหนือ ฟิวไปแล้ว มี มีเครื่องบินกระตุกนิดนึง ให้ตาย อ่า ยินดีต้อนรับนักบินทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ในระดับความสูง อ่านไม่ทันเว้ย เอ๊ะ ฉันกำลังหิว อาหารฟรีของเราอยู่ที่ไหน ตายละ เอาอาหารและเครื่องดื่มให้ลูกค้า หยิบไปแล้วนี่หว่า ลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ลูกศรล่ะ เคบิน อันนี้ห้องนักบิน โอ้โห อ๋อ นี่ไง เล่เหรอ ทำไมนายไม่มาหยิบเอาเองวะ เฮ้ย เราต้องเดินแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ไม่ตายดิ มันหยิบทีละหลายๆชิ้นไม่ได้เหรอ ฮะ หยิบได้ทีละอันอย่างนั้นเหรอเพื่อน ให้ตายเถอะ เออ happy ไป happy เลยเพื่อน Nice to meet you เฮ้ย สี่สิบหกวิ ต้องไปที่ใกล้ที่สุดแล้ว ใกล้ที่สุดนายคือใครอะ ใครวะ ไม่รู้แต่ทำไมเราต้องเดินมาเอาทีละอันวะ หมดแล้วทุกที ทุกทุกพี่หมดแล้วไม่ทันแล้ว มีบางคนที่ไม่ได้ ทันไหมอีกอันนึง ไอ้ลูกพี่ โบจัดไปโบ เอ้ยเสร็จสิ้นดูมันเราจะเผชิญกับอากาศที่แย่นะ เครื่องบินกำลังประสบการรั่วไหลบางอย่าง โปรดอย่ากังวล เราปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินใหญ่ใหญ่เนาะ สุดยอดเลย ทำความสะอาดการรั่วไหลทำความสะอาดเหรอ เฮ้ยเครื่องบินรั่ว ชิบหายครับเพื่อนเครื่องบินรั่ววะ เครื่องบินตั้งเยอะทำไมมีอยู่มีคนอยู่แค่นี้วะเครื่องบินตั้งใหญ่ อืม ผู้โดยสารให้ความสนใจ เราผ่านพายุแล้วเราจะลงจอดในไม่ช้า โปรดค้นหาที่นั่งของคุณโอเคเรานั่งนี่ได้ไหม ขอนั่งนี่แล้วกันนะ เราถึงจุดหมายของเราแล้ว เตรียมตัวลงจอด ในเครื่องบิน เฮ้ยเฮ้ยฉากฉากกูไม่โหลด เออโหลดแล้ว เราไปถึงที่นั่นแล้วขอบคุณนักบินเฮ้ยขอบคุณที่บินมากับเรา เออ เราต้อง เราก็ต้องลงด้วยสินะ เคบิน โอ้ตรงนี้มีหิมะตก ประเด็นคือเราต้องบินมากับ เออ เราเป็นเราทำทุกอย่างเลยใช่ไหม ให้ตายเถอะ เออมา เข้างานแล้วเพื่อนมาเช็คอินต่ออ้าวแล้วทำไมเราบินมาที่เดิมวะ ฮัลโหล ขายตัวอีกแล้วเนี่ย เงินมาร้อยสามสิบหกเหรียญ เจ๊ อืมไปได้แล้วเจ๊กิบ พี่หมีมา แต่งตัวแบบนี้ไม่น่าให้ขึ้นเครื่องเนาะ อ๋อมีส่วนลดด้วยนี่หว่าเฮ้ย โอ้ ขอบคุณ อืม ฮะ เจ๊ จากสนามบิน เกาหลีเหนือ ฉันอยากไปในวันหยุดเสมอ ฉันด้วย แต่ติดอยู่ที่นี่ โอ้ ดีนะ หนึ่งร้อยสามสิบหกเหรียญ ไม่เข้าใจ เรา จะต้องขายตัวแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ มามาเพื่อน ส่งมากัปตัน อเมริกา เฮ้ย มีตั๋ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเหรียญ อันนี้จะไปที่ไหนวะ ได้เสมอแหละ อืม น่าจะ วี ไอ พี หรือเปล่านะ ไป เราน่าจะต้องตามมันไปอีกแล้ว <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะๆ ขึ้นไป เราต้องไป เช็คตั๋วเกตที่สอง เอาตั๋วมาเพื่อน จีเพียว เพียวเพียว เออ ใช้ตั๋ว ถูกต้อง อันนี้ เฮ้ย พี่หมีมาอีกแล้ว ขอบคุณที่มาเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะ ขอดูบัตรขึ้นเครื่องหน่อย บัตรมาเพื่อน เหมือนเดิมเป๊ะๆ ไม่มีอะไร แปลกประหลาด มีหนูด้วยวะ หนูทองซะด้วย แต่งตัวแบบนี้ไม่น่าให้ขึ้นเครื่องเลย มาเพื่อนอีกสองคนน่ะ อ๋อ ชิงเกอร์ขั้นขั้น 机票，你的机票。哦，啊，你可以进去吧。มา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 กับอันนี้กัปตันอเมริกา ไปเสียบเข้าไป ไปได้แล้ว เออ แล้วเราก็จะได้ตามไปแล้ว อันนี้ใครวะ เฮ้ย มึงใครอ่ะ ฆาตกรหรือเปล่าวะ ไม่ได้มาซื้อตั๋วเนี่ย ฉันขอดูบัตรเครื่องของคุณได้ไหม เอ๊ะ มันเอาบัตรมาจากไหนวะ ผมไม่ได้ขายให้มันนะ ปุดด้วย ตัวนี้ไม่ถูกต้องอะไร อันนี้บัตรปลอมมันคือคนร้ายแน่นอน โอเค คุณจะได้เห็นฉันอีกครั้ง sorry เตไปเฉเตไปเฉ ไปขึ้นเครื่องก่อน โปรดเข็มขัดนิรภัย ขณะที่เราเตรียมตัวขึ้นบิน Landing นี่มันสนามบินเดิมนะ <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะๆ โอ้ย กระโดด นักบิน ยินดีต้อนรับทุกคน ตอนนี้เรากำลังขึ้นบินอยู่ในระดับล่องเรือ คุณสามารถถอดเข็มขัดนิรภัยของคุณได้ โอเค เราต้องขออาหารและเครื่องดื่ม รู้สึกหงุดหงิด มึงหงุดหงิดอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ จะเอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เลเหรอ เคเล เอาเลไปก่อน หงุดหงิดอีกแล้ว โอ้โห ลูกค้า แต่ละคนมันนั่งอยู่ไกลไกลเนาะ เจ๊ ขอให้เป็นวันที่ดี <laughs> ตาย อ่า มันฝรั่งมา เหลือแค่ เอ่อ เครื่องดื่มเนาะ แก้วหนึ่ง ก็สอง สองแก้ว ผู้โดยสารเรามาประมาณ สี่คนนะ คุ้มไหมเนี่ย ร้อยสามสิบหกเหรียญแต่แต่ละคนเนี่ยคุ้มหรือเปล่า โธ่เอ้ย มีถังขยะด้วย ทำไมรองเท้ามีในเครื่องบินด้วยวะ มันเครื่องบินจริงๆเหรอวะเนี่ย เครื่องบินอะไรวะ โคตร โคตรใหญ่ แล้วก็ เหมือนไม่ใช่อยู่ในเครื่องบิน เฮ้ย กัปตันอเมริกา ทำไมนายถึงได้เข้ามาแต่งตัวเหมือนโจรเลยวะ แบบนี้มันน่าสงสัยนะ โห แล้วถือไปได้ทีละอันด้วยนะ ไม่น่าจะทันนะเนี่ย ไปพี่หมี จัดไป ให้อาหารเหมือนเหมือนลิงให้อาหารหมีอ่ะ เฮ้ยทำ